สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl นกแก้วตู่ love love วันนี้มาดูยายจะพาทำอะไร มาดูกัน นี่ นี่จ้ะ น้ำอัญชันสีขาวเห็นไหม นี่ต้ม ต้มแล้ว ต้มน้ำอัญชัน ต้มสัก 5 นาที ต้มน้ำพอเดือดแล้วก็ใส่ดอกอัญชัน แล้วก็ต้มต่อไปสัก 5 นาที เพื่อว่ามันจะได้ลดกลิ่นเหม็นเขียว แล้วก็ตักเอาออก นี่กินได้ กินได้นะ เสร็จแล้ว น้ำจะออกสีเหลืองๆ ถ้าอยากกินหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลตอนนี้ แล้วก็คน คน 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 ใส่น้ำตาลอ้อย มา ใส่ให้ดูเลย นี่คือน้ำตาลอ้อย ยายชอบหวาน แต่หวานนิดๆ พอชื่นใจ ปิดแก๊สแล้วนะ ละลายแล้ว ออกสีเหลือง กินได้ คลุกกับข้าว ไข่เจียว น้ำพริก แซ่บอีหลีเด้อ ขอบคุณมากที่รับชมช่อง Matza kl ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายด้วยนะ คอมเมนต์ใต้รูปให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยจ้า